มาที่นกออก
สวัสดีครับ กลับมาใน Live นี้นะครับ เรากลับมาที่โรงครัวนะฮะหลังจากที่นำน้ำดื่ม แล้วก็ข้าวกล่องไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่ของตำบลนกออก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรงครัว อีจันนะฮะแล้วก็มูลที่เพชรเกษม เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะ ก็ ชมรมสารวัตรกำนันผู้ใหญ่บ้าน ของอำเภอปักธงชัยนะฮะตอนนี้พี่เข้ามาทำอะไรเนาะวันนี้ มาทำอะไรเนาะชาวบ้านมาขอบคุณด้วยนะครับ นะฮะ ชาวบ้านมาขอบคุณนะฮะเพราะว่าวันนี้เราจะเดินทางกลับละ
ท่านอบต
มีเรื่องอะไรจะฝากกันไหม
โอ้ยอยากมากเลยตอนนี้ข้าวปลาเสียหายมากนะมาช่วยหน่อยนะครับ
อืม ครับ
ข้าวปลาเสียหายมากครับเพราะว่า
ไร่พื้นที่ไร่นาสวนเกษตรเสียหายอ่า
มากมากเลยครับเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้
เดี๋ยวพาเขาไปลุยได้ไหม
ได้ครับได้
มันยังน้ำท่วมอยู่ไหม
น้ำน้ำท่วมครับยังท่วมอยู่
อ่า
เพราะว่าที่เห็นที่รถแล้วก็คือเน่าครับ
แล้วเรา อบต เขาไม่มีชดเชยเหรอ
น้าจ้อยมา น้าจ้อยมา
เขาบอกมีชดเชยเหรอ
ชดเชยชดเชยมีก็น่าจะนานอยู่ครับคุณพี่
มีแต่มันยังไม่ ถึงนะครับ
นี่
ต้องไปยื่นเกษตรก่อน
อ่า
เข้าเกษตรก่อน
แล้วจะได้สักประมาณเมื่อไหร่
เพราะว่านี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้เลยครับคุณพี่
อันนี้เป็น
ครับ เป็น
บ้านอะไรนะฮะ
หมู่บ้านบุพเมืองครับ
หมู่บ้านบุพเมือง
หมู่บ้านบุพเมืองก็ดีได้รับการประสานงานมาก็เอาข้าวก็เอาข้าวไปแจกพี่น้องที่เดือดร้อนจริงๆครับก็ต้องขอบคุณคุณพี่จันมากๆแล้วก็สมาชิกทุกคนที่ทำอาหารตรงนี้เพราะว่าผมเห็นความลำบากแล้วลำบากมากลำบากทั้งคนทำลำบากทั้งคนรับครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นกำลังใจให้
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็ช่วย พี่น้องชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็ เป็นตัวแทนส่วนหนึ่งเนี่ยครับพาพี่น้องมายี่สิบกว่าคนในหมู่บ้านซึ่งจริงๆก็มาขอบคุณคุณพี่
อ๋อ
จริงๆจากใจของชาวปักธงชัยแทนชาวปักธงชัยด้วยครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ค่ะยินดีทุกคนค่ะ โอ้สาธุค่ะสาธุค่ะได้ค่ะ
ครับ ขอถ่ายรูปหน่อยไปถ่ายรูปกับพี่น้องหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวจะส่งนักข่าวมาคุยต่อ
ก็เป็นชาวบ้านนะครับที่ ตลอด หลายวันที่ผ่านมาที่เราอยู่ที่เนี่ยนะครับที่เราผลิตข้าวกล่องส่งให้เขาทุกๆวันทุกวันทุกวันนะฮะ ก็ วันนี้เราจะเดินทางกลับ ก็เลยมาขอบคุณพวกเรานะครับโอ้ยน่ารักมากเลยชาวบ้านนะฮะ อ่ะก็เรียกก่อนหนึ่งสอง อ่ะลุงอุ๊ดมาลุงอุ๊ดมา พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตมองกล้องหน่อย หนึ่งสอง โอเคอ่า
แม่เราต้องดูสดใส
อ่าน้ำไปแล้วน้ำไปแล้วเราต้องสดใส ต้องสดใส
สดใสไม่ว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาใจเราอย่าให้เสีย
มาเดี๋ยวพี่กันเดี๋ยวพี่กัน หนึ่งสองสาม เย้
ก็ทางด้านนู้นนะครับก็เป็นในส่วนของพี่ๆชมรม
ตั้งแต่มาที่
กำนันผู้ใหญ่บ้าน
หกอำเภอ ทั้งหมดข้าวกล่องทำไปแล้ว หกหมื่นเก้าพันกว่ากล่อง หกหมื่นเก้าพันกว่ากล่อง วันนี้จะปิดยอด กลมๆเลยช่วงบ่ายนี้ เจ็ดหมื่นแน่นอนเพราะว่า นกออกขอเพิ่มมาเมื่อกี้ ก็เลยอ่ะเอาก็เอาก็ให้อีกนั่นแหละนะทำให้วัตถุดิบเกลี้ยงไปเลยนะครับเจ็ดหมื่นกล่องแน่นอนครับ นะแต่อย่าท่วมแล้วนะขอบคุณมากเลยทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอให้พวกเรา ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับฝ่าวิกฤต ปักธงชัยหนึ่งและสองเนาะมันไม่ใช่หนึ่งอย่างเดียวแล้วต้องหนึ่งและสองนะครับก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะครับแล้วก็ ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้วก็คงคิดว่าทุกอย่างจะไปทิศทางดีขึ้นนะครับก็ขอให้พระสยามเทวาธิราชนะครับองค์สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับรอสิบของเราจงปกปักรักษาพวกเราทุกๆคนนะครับก็ขอให้พวกเรามีกำลังใจสู้สู้
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะทางสารวัตรกำนัน
อ้าวสู้สู้
ต้องโซ่นะฮะ
ขอบคุณมากเลย
<laughs> คงไม่มีรอบสามแล้วล่ะปีนี้นะฮะเพราะอำเภอปักธงชัยก็โดนสองรอบแล้วนะฮะ
อ่ะนี่มา อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาเด็กๆเรามามามาพี่ มาดูหน้าตาโรงครัวเรา
ตอนนี้ก็
แม่แม่ไปชมโรงครัวกันหน่อยมา
เป็นบรรยากาศการทัศนศึกษาโรงครัว
ไม่ทันละ
<laughs> อ่า
เมื่อกี้เจี๊ยบเจี๊ยบเดี๋ยว สรุปก็คือเราทำข้าวกล่องไปในยี่สิบวันเราทำไป หกหมื่นสี่พัน กล่อง เขาหุงข้าวแบบนี้ค่ะวันละ ยี่สิบเตา แล้วก็ทั้งวันก็จะผัดด้วย
แต่ตีสี่
ตอนนี้ชาวบ้านก็มาดูโรงครัวนะครับ ว่าโอ้ ไอ้ตรงจุดนี้เหรอที่ทำข้าวกล่องไปให้พวกเขากินอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
สารครับเพราะว่าน้องๆเขาเหนื่อยมาก ใช่
วัดที่บ้านกับน้ำท่วม
น้องๆเขาเหนื่อยมาก
แล้วพรุ่งนี้ก็จะเทศมหาชาติกันชาวบ้านก็เลยแบบไม่ได้มากัน
เออคุณ คุณพี่พรุ่งนี้บ้านน้องมีบุญใหญ่เลยนะ
อ่าพรุ่งนี้บ้านน้องมีบุญใหญ่
มีบุญใหญ่ด้วย
บุญบุญใหญ่อะไรจ้าคุณพี่
จะเทศมหาชาติครับจะเทศมหาชาติประจำปีก็ยังมีน้ำท่วมทางเข้าวัด <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นประเพณีที่เราต้องสืบสานครับเราก็ต้องช่วยกันตรงนี้อนุรักษ์วัฒนธรรมครับ
อ๋อโอเคเอามาถ่ายรูปรวมหมู่รวมถ่ายรูปหมู่โอ้โห มา โอ้โห คนเยอะคนเยอะ แล้วส่วนหนึ่งก็กำลังเรากำลังเก็บของกลับด้วยนะฮะ อืมเป็นภาพที่สวยมากนะครับ เขาก็ทางสารวัตรกำนันแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับน่ารักมาก ก็อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราจะเดินทางกลับแล้วนะครับภารกิจของเราเหลืออีกนิดเดียว ภารกิจเหลืออีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับนะฮะเก็บของกลับบ้าน
เดี๋ยวนะครับวันนี้เราจะปิดครัวแล้วนะครับ
มีคนถามว่าสกลบ้านค่อยคือบ่มีฝน <laughs>
เฮ้ยทั้งงานห่วงคนเดียวเลย สู้ไม่สู้ครับ สู้ไม่สู้ครับ สู้ไม่สู้
ต่อไปวิดีโอนะ เอายอมตายคาเตาอ่ะ
สู้ไม่สู้ครับ
นะครับก็ เป็นกำลังใจ ให้กันและกันเนาะนะครับเราพี่น้องคนไทย เมื่อมีภัยแล้วก็ต้องยื่นมือช่วยเหลือกันนะฮะทำให้เขาสามารถ ลุกขึ้นยืนได้ นะฮะให้เขาเดินต่อได้ นะครับนี่คือสังคมไทยที่เราช่วยเหลือกันมาตลอดนะฮะไม่ว่าจะเป็นภารกิจไหนก็แล้วแต่
เอาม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 า ผมในนามฐานะเป็นตัวแทนของเพจอีจันนะครับแล้วก็เป็นประธานมูลนิธิเพชรเกษมนะครับ เรามาอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตกับคนที่นี่กับผู้ประสบภัยมาเป็นเวลา ยี่สิบสอง วันนะครับสำหรับที่นี่นะครับ เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างสมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องสิ่งใดเลยนะครับเนื่องจากพวกท่านคือผู้ประสบภัยที่เป็นเสมือนญาติของเรานะครับผมทิ้งพวกคุณไม่ได้นะครับเราจะสู้กันไปด้วยกันจนเข้าสู่ภาวะปกติถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องกล่าวปิดครัวในวันนี้นะครับก็ได้กำลังใจจากพี่จันนะครับเหมือนพี่สาวนะครับพี่จันได้ <laughs> นะครับ
ชิงแชมป์ชิงแชมป์ชนะเลิศ
นะครับก็ได้กำลังใจจากทุกๆคนนะครับถามว่ามาอยู่ที่นี่แล้วรักที่นี่ทำให้เราผูกพันกับที่นี่ทุกชุมชนทุกตำบลทุกเทศบาลนะครับทุกๆที่ เราเข้าไปเสิร์ฟอย่างทั่วถึงนะครับไม่ขาดตกบกพร่องเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแล้วเราก็อยู่กันจนถึงวันสุดท้ายในวันนี้ที่น้ำมันแห้งแทบจะไม่เหลืออะไรเลยนะครับจนพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยไปทำงานทำการได้หมดแล้วครัวก็สามารถหุงหาได้หมดแล้วนะครับก็ขอให้พวกเรา มีกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้ถือว่าครั้งนี้ ต่างจากปีห้าสามเนาะที่ท่วมที่ท่วมสูงมากนะครับต่างจากปีห้าสามแต่ปีนี้มันน้อยกว่าปีห้าสามนิดหนึ่งนะครับก็ขอให้เอาประสบการณ์ของปีนี้แหละนะครับ ไปพัฒนาในการใช้ชีวิตนะครับ ถ้ามีน้ำหรือว่ามีการแจ้งเตือนจากทางการนะครับก็ขอให้พวกเราเก็บของขึ้นที่สูงเพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงการเสียหายการสูญเสีย ทุกอย่างนะครับแต่ ผมจะมาเยี่ยมพวกเราอีกนะครับไม่ว่าจะมีภัยหรือไม่มีภัยอย่ามาตอนมีภัยเลยนะอย่าอย่าเอาน้ำมาให้เลยนะครับแล้วก็ไม่อยากให้น้ำมาที่นี่อีกนะครับก็ขอให้พวกพวกเรามีความสุขโชคดีจงอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยที่มา
ขออนุญาตขออนุญาต
ที่มาเป็นกำลังใจ
ตัวแทนตัวแทนกล่าวขอบคุณครับ กำนันครับท่านกำนันครับขออนุญาตครับ
อันนี้เป็นกำนันตำบลเทศบาลตำบลเมืองปักนะฮะ
กำนันเมืองปัก
ครับพวกผมชาวปักธงชัยนะครับ ซาบซึ้งน้ำใจของเพจจันและมูลที่มูลนิธิเพชรเกษมเป็นอย่างสูงนะครับที่ ได้มาช่วยเหลือพวกเราในยามตกทุกข์ได้ยากนะครับบุญคุณนี้จะจำไปจนมันตายครับเพราะว่า มันเราลำบากถ้ามาช่วยเราเราก็ซาบซึ้งนะครับ มีอะไรขาดเหลือยังไง บอกอ่า ใจช่วย บอกได้ครับในยามที่สงบก็มาเยี่ยมกันหน่อยนะครับ
ครับมาเที่ยวมาเที่ยว
นะครับ
ถ้าหัวหินน้ำท่วมก็พี่ต้องรีบไปเลยนะ
ได้ได้ได้ครับ
เพราะอยู่หัวหินนะ
มูลที่ผมอยู่หัวหินครับสำนักงานใหญ่เราอยู่หัวหินแล้วก็
ได้ ได้ได้ครับเดี๋ยว
มีสำนักงานสาขาอยู่ที่กรุงเทพนะครับทีมงานทุกคนล้วนมาจากหลายสาขาของมูลที่เพชรเกษมแล้วก็ของ
ครับ
ทีมงานเพจอีจันนะครับ
ครับ
นั่นแหละก็มาช่วยกำนันเต็มที่
ส่วนจันอยู่กรุงเทพค่ะ
อืม
กรุงเทพน้ำท่วมก็ไปช่วยกันเด้อ
ครับขอบขอบคุณมากครับครับผม
อืมค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
เจ็ดหมื่นกล่องนะคะวันนี้ เจ็ดหมื่นกล่องเจ็ดหมื่นกล่อง
เจ็ดหมื่นกล่องทะลุไปเรียบร้อย โอเค นะครับ
ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
เดินทางกลับโดยปลอดภัยนะครับ
เดินทางปลอดภัยค่ะ เราต้องอำลากันได้ในที่สุด สวัสดีค่ะ
โต้โต้โอ้ยไม่ไปไม่อยากกลับ
เดี๋ยวฉันขอเบอร์คุณครูไว้แล้วแล้วเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวให้ติ๊กอยู่ต่อเพื่อตามไปดูประเด็นเธอพรุ่งนี้จะเรียนดำน้ำป่ะ
ไม่ได้เรียนพี่
ไม่เรียนโอเคเอองั้นเธออยู่
ได้ครับได้
หรือจริงๆไปวันนี้ก็ได้นะตอนบ่ายอ่ะเออ
ครับ
ถ่ายแล้วผมถ่ายแล้วก็อยากถ่ายไหมจะถ่ายให้
อ่ะปิดไหม
ลุงอุ๊ดครับ
พี่จันเป็นเป็นยังไงบ้างพี่ลงมาดูพื้นที่แล้วมาเห็นไปเห็นการทำงานของน้องๆแล้วก็เนี่ยชาวบ้านเขา
เห็นการทำงานของน้องๆนะคะ
อ้าวไหนไหนไหน
มีคนร้องไห้อีกแล้ว ไหนไปดูซิไปดูซิ
ผู้ใหญ่บ้านร้องไห้
ทำไมใครทำร้องใครทำใครร้องไห้ ใครทำร้องไห้ ใครทำคะ
ตื้นตันค่ะที่เห็นมาช่วยทีมงานมาช่วยค่ะ
โอ
อำเภอ้ปักธงชัยเดือดร้อน
นี่ลุงอุ้ยเขาจะไม่ร้องไห้แล้วเนี่ยมีคนปาดน้ำตาอีกแล้ว ยินดีค่ะยินดีค่ะมีอะไร
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ โอ้ มีอะไรช่วยกันค่ะคนไทยด้วยกันเนาะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะเดี๋ยวเราดูแลกันไปต่อ
ค่ะ
ค่ะนี่ยังยังเป็นบรรยากาศของความชื่นมื่นแล้วก็ปลื้มใจอะนะคะ ในเวลาเราเดือดร้อนหรือว่า อ่อนแอถ้ามีคนที่มีแรงแล้วก็มาช่วยเหลือจริงๆมีความตั้งใจจริงอย่างลุงอู๊ดอะค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นในสังคมเนาะก็วันนี้จะเป็นวันที่ จะบ๊ายบายอำลากันแล้วค่ะ สรุปก็คือโรงครัวลุงอู๊ดอีจันทะลุเป้าไปที่
เจ็ดหมื่นกล่องค่ะ
ไฮโซมาก แม่ครัวคงจะเหลือแต่กระดูกแล้วค่ะ โอเคค่ะงั้นเราจะปิดเพจกันแค่เอ้ยปิด Live กันแค่ปิดเพจแล้วอะ
ไม่ผิดครับไม่ผิดปิดโรงครัวครับ
ปิด <laughs> ปิดโรงครัวอีจันแค่นี้นะคะแล้วก็เจอกันภัยพิบัติหน้าค่ะไม่ว่ามันจะเกิด
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเขาไปขอบคุณแม่ครัวกัน
อ๋อยังได้เห็นบรรยากาศอีกหน่อย โอ้ยปลาช่อนเธอจะหาออกสื่อแบบนี้ไม่ถูกต้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศกอดกันอำลากันนะคะ อันนี้คือเขาเห็นกันมาตั้งแต่วันที่ ที่น้ำท่วมความยามยามลำบาก ฝ่ายหนึ่งก็ลำบากอยู่ที่บ้าน อีกฝ่ายหนึ่งก็มาตกระกำลำบากทำอาหารอยู่ริมถนนเหมือนกันค่ะ และอันนี้คือความรู้สึกของทุกคนจริงๆ เขาอยากขอบคุณด้วยด้วยความรู้สึกจริงๆอะนะคะ คนไม่รู้จักกัน คนแปลกหน้ามาเจอกัน แต่วันนี้เป็นความรักของคนที่ไม่รู้จักกันจริงๆ
อันนี้แม่ครัวแม่ครัวครับมาขออนุญาตมาพี่มาแล้ว
มาเร็ว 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 มาเร็ว
มาครับมา
โอ้ มีลูกหมาด้วยมา
เนี่ยครับ
ไม่อยากบอกเลยนะคะ คนกลุ่มนี้ไม่รู้จักกัน คนกลุ่มนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน คนกลุ่มนี้ไม่เคยมีเรื่องอะไรต่อกัน แต่วันหนึ่งที่ เขามีคนลำบาก เขามาเจอกันที่นี่ค่ะ และนี่คือความรักที่คนแปลกหน้า ให้ต่อกัน ไม่มีใครรู้จักชื่อกันหรอกค่ะ ตื้นตันเนาะ ไม่มีใครรู้จักกัน แต่เขารักกันได้ และอันนี้จะเป็นความทรงจำอะนะคะ ในชีวิตหนึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ทำความดีสักกี่ครั้ง แต่ในความดีที่เราทำแค่เห็นรอยยิ้มแบบนี้ แค่มีความรู้สึกว่า เราสื่อสารกันได้แบบนี้เราก็รู้สึกดีมากๆแล้วค่ะ และอันนี้อยากให้สังคมไทยเป็นแบบนี้ อยากให้สังคมไทย มี มีบรรยากาศของความเอื้อเฟื้อกันแบบนี้อะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราปิดไลฟ์เราไปบ๊ายบาย ซี พี อ กันหน่อย
พี่จันเขามอบข้าวให้เขาเลย
อ๋อ เอาค่ะค่ะเขาขอถ่ายรูป
โอเค เดี๋ยวเราลา ไปด้วยบรรยากาศ แบบนี้กันละกันเนาะนะครับ เพราะว่า ข้าวกล่องที่จะนำไปให้ยังมีชาวบ้านบ้านบางหลังเดี๋ยวผู้นำชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเขาจะเอาไปแจกให้นะครับ ตอนนี้เขาได้ข้าวแล้วนะฮะก็เดี๋ยวทยอยไปมอบให้นะครับ ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของเราขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาพูดคุยกันผ่าน Live นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ